And drift away.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในรายการ Mean Hero นะครับ และวันนี้ผมก็จะมาทำการ Cast Game นะครับ แต่อันนี้ผมจะมา เล่นเป็นตอนๆไปเลยนะครับ ผมจะใช้เวลาเท่าที่ทำได้นะครับ นี่คือบ้านของผมนะครับ เกือบลืมแนะนำว่านี่คือบ้านของผม อันนี้จะเป็น ห้องนี้คือห้องของผมนะครับ นี่นะครับคือหน้าตาบ้านของผมนะครับ ไอ้ตรงลาวานี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมเอาไว้ทิ้งขยะที่ผมไม่ใช้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ที่ผมจะมาเล่นเป็นตอนนั้นก็คือ ผมจะ ทำแบบ ที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้นะฮะ ที่ยังไม่ได้แคสอะไรเลยนะฮะ ไปชมตอนแรกกันเลยนะครับ วันที่1เช้าวันแรกที่ผ่านมา อากาศช่างสดใสเหลือเกิน ในยามค่ำคืน ฮีโร่บาย จะไม่ออกไปจากบ้าน แต่ฮีโร่บายจะ ใช้เวลาส่วนใหญ่ ไปขุดแร่มากกว่า หรือ ไปล่าสัตว์เพื่อนำอาหารมา และเขาได้อยู่คนเดียว อย่างเงียบ บ้านของเขานั้น ใช้ไม้ธรรมดา และที่ทิ้งขยะเป็นลาวา เฮ้อวันนี้เหนื่อยมากอะ โอ้ ไปพักสักหน่อยก็ยังดี โอ้ย ได้พักสักที ฉันได้พักแล้ว ว่าแต่ แล้วในกล่องนี้ของฉันนั้นไม่มีอะไรเลย ฉันคงต้องออกไปล่าสัตว์อีกแล้วละสิ เอากลางคืนละฝนก็ตกอีกต่างหาก ไม่ไปละ ถอดชุดออก วันแรกจะเป็นอย่างไร ฉันก็ยังไม่รู้ อุปกรณ์ขุดแร่ ตอนนี้อยู่ที่ฉันหมด เอาเก็บใส่ให้หมด อาวุธด้วย อาหาร เก็บใส่ให้หมด ถ่านกับแร่ ไม่มี มีอะไร ไม่มีอะไร งั้นอุปกรณ์ รวมชุดไปด้วย คงไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วล่ะ เอาละ ได้เวลา เข้านอนแล้ว คงไม่มีอะไรอีกแล้วนะ นอนสักที เช้าตื่นมา ฮีโร่บาย จะเริ่มทำการ ขุดหาแร่ แต่เดี๋ยวก่อน วันที่1ผ่านไปก็คือจบคลิปที่1นะครับ และต่อไปนี้ ติดตามต่อนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนต่อไปอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นพรุ่งนี้ก็คงจะเป็นอาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ต่อไป เพราะผมนั้นไม่มีเวลาว่างมาก โปรดติดตามตอนต่อไป นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้สนุกกันมากใช่ไหมครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ นะครับ ให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ เผื่อคุณอยากให้เพื่อนๆของคุณมาดู คุณก็แชร์ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ